โอเค เริ่ม เริ่ม มีเด็กหลายๆ คนมักจะมีเพื่อนในจินตนาการที่กว้างไกล และพวกเขาคุยกันกับของเล่นหรือสัตว์ แม้แต่เพื่อนในจินตนาการ
Little children, I'll take thee away
นี่คือลิซ่า
into a land of enchantment.
หลอนเกินเพลง นี่คือลิซ่า เธอเป็นเพื่อนของฉัน พ่อกับแม่ของฉันมองไม่เห็นเธอ นั้นพวกเขาจึงคิดได้แค่ว่าเธอเป็นเพียงเพื่อนในจินตนาการก็เท่านั้น ในวันนี้ฉันพยายามปลูกดอกไม้ในสวน ในขณะที่ฉันกำลังขุดดิน ลิซ่าก็บอกว่านั่นเป็นที่ที่พ่อของเธอกำลังหลับอยู่ ฉันก็เลยเปลี่ยนไปปลูกที่อื่น
I'll show thee the way.
วันนี้ลิซ่ามาโรงเรียนกับฉันด้วย ฉันพาลิซ่านำมา
Children, for
แนะนำให้กับคุณครูมอนโร แต่คุณครูมอนโรกลับโกรธฉันเพราะเธอไม่เห็นลิซ่าเช่นกัน ฉันถึงเสียใจมาก
Dear children, it must be
ลิซ่า
to
เสียใจมาก
life and deceptions. Rest now, my children,
เมื่อวานเป็นงานวันเกิดของฉัน
into the calm.
แม่ซื้อพิซซ่ามาให้ แต่ไม่มีใครมาเลย ลิซ่าบอกว่ามีคนเอาของขวัญมาที่ระเบียง และทิ้งของขวัญให้เอาไว้ ฉันก็เลยได้แกะตุ๊ก ฉันได้ตุ๊กตาบาร์บี้ รองเท้า และเงิน 150 เยน ฉันกับลิซ่าจึงนั่งเล่นกัน ครู มอนโรไม่มาโรงเรียน แต่ครูคริสตี้แมนมาสอนแทน
Come, little children,
เธอน่ารักและใจดี และเธอให้เวลาเรากินขนม หลังจากเรียนเสร็จ ฉันอยากให้ครู
Come to play
ลินแลนด์มาเป็นครูประจำชั้น
garden of
ของเรา วันนี้โจนาธาน บาร์เกอร์ขโมยกล่องดินสอของฉัน ครูดีแมนมาช่วยฉันตามมาช่วยฉันหาแต่ก็ไม่พบ ครูจึงให้กล่องดินสอของเขามาให้ฉันแทน ลิซ่าอยู่กับฉันด้วย แต่ครูมอนโรไม่เห็นเธอเหมือนกัน
Take thee away.
เมื่อวานฉันกับลิซ่าไปเดินเล่นจนมืด พ่อโกรธมาก และบอกว่าลิซ่าเป็น
The time's come to play here in
เพื่อนโง่ๆและไม่มีอยู่จริง
garden of
ลิซ่าเสียใจมาก และหายไป วันนี้เธอไม่มาโรงเรียนเลย
Children, I'll show thee the way.
เมื่อวานนี้พ่อออกไปทำงานตลอดทั้งวัน เขาไม่ได้กลับมาทานอาหารค่ำที่บ้านเลย
Murdering beauty and
วันนี้เขาคงยังทำงานตลอด แม่ของฉันดิ้น
Hush now, dear children, it must be this way.
แม่ของฉันตักพุดดิ้งให้ฉัน
Deception.
เป็นมื้อเที่ยง พุดดิ้งเป็นของโปรดของฉัน
Into the calm.
ฉันคิดถึงลิซ่า พ่อทำงานหนักมาก จริงๆ เขาไม่กลับบ้านมาตลอดเลย เป็นสัปดาห์ แม่โกรธมาก จึงเขียนจดหมายถึงลิซ่า แม่โกรธมาก ฉันจึงเขียนจดหมายถึงลิซ่า ถึงลิซ่า ฉันคิดถึงเธอ กลับมาเถอะ ฉันเสียใจในสิ่งที่พ่อของฉันพูด เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะ ลิซ่า
Come, little
ลิซ่ากลับมาเมื่อวานนี้ เธอบอกว่าฉันเสียใจที่ทิ้งเธอไป
Enchantment.
พ่อของเธอไม่ได้กลับมาบ้านอีกแล้ว
Here in my garden of
ทูมอนโร ขอบคุณที่เข้ามาอ่านกันนะ